กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศ โดยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสะแสงสาวลาวเด้อเนาะมื้อนี้สะแสงก็ยังอยู่เฮือนน้องโมเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาอะมาเกาะหลักหัวซอยเพิ่นโดยเชิญทุกคนไปติดตามรับชมนำกันเลยเด้อ
แต่นั้นอยากแต่งงานกับเจ้า
อ่า ทางน้องพามีเพิ่น
มื้ออื่นมื้อ
โอ้มวน
ฮ้องเพลง
อื่นเจอ
มวนมวนมวน
เนาะ
กันมื้ออื่นเด้อ
เอ อ
เก้าโมงศูนย์พี่น้องเจอกัน
โดยโดยโดย ฝากผลงานเพลงเพิ่นเด้อพี่น้องเพลงใหม่ล่าสุด ซิงเกิลใหม่เนาะ
มักสาวรุ่นเอื้อยเนาะ
ข่อยยังบ่ได้ร้องได้ ข่อยยังบ่ได้ร้องในช่องข่อยซ้ำ
โดยโดย
เคเค
อ่ะ
มื้ออื่นเจ้าก็ปล่อยเอ็ม
เอาล่ะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
วีมาเลย
มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเด้อ
อ น้องพามี
โดย
ไปฮะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีแซง
สบายด
มื้อีอื่นเด้อพี่น้องเด้อทาง
โดย
ช่อง saoseng แน่พี่น้องเอ้ย
สบายดี
มักสาวรุ่นเอื้อยเนาะมื้ออื่นเพิ่นสิเพิ่นสิปล่อย
มักสาวรุ่นเอื้อยเด้อเอื้อยกับบ่แม่นได้สามสิบพี่น้องเอ้ยระดับสี่สิบห้าสิบพุ่นเนาะ
ป้าจะมักสาวรุ่นแม่และฮอดห้าสิบ
แม่นรุ่นใหญ่ สาวรุ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
มักสาวรุ่นบ่แม่นแม่ธรรมดาเนาะคันฮอดห้าสิบแม่ป้าพู้นแหละ
แม่ แม่ก็ยังงามได้สามสี่สิบห้าสิบงามพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้คนคนทุกมื้อนี้คนสิอ่าสี่ห้าสิบปีเขาก็ยังงาม
ฝากไปเด้อ แม่นแม่น
เห็นบ่อันอ้ำพัชราภาน่ะสี่สิบห้าแล้วยังคือคนเช้าปลายปี
สี่สิบห้ายังงามเนาะมื้ออื่นก็มงจุนๆเด้อพี่น้องเด้อทางช่องทาง YouTube
โดย
บ่าวพามี Channel เนาะ
ช่องของบาวพามีเลยบ่
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเซตู้ใหญ่ๆจังดังไวเนาะ
โดย โดยเนาะฝาก <laughs>
ขอในยัน ยันตู้ขอแทนคือห้ามยุบมือนี่ขอจีได้จำจำมันแดดเอาคู
เนาะ
อ่าอ่ามื้ออื่น
เคเค
ฟังจักร้อยร้อยรอบเนาะ
โดยโดยพี่น้อง
ขอจีขอจีพังหันขอจีใส่อันก็ก็จีใส่คู ขอยันขอยันขอยันบ่ดังเด้
ใช่คู่ โอ้ย ใส่ใส่ลำโพงใหญ่ๆโลดแหล้ว
หมอบ่มีตัวนี้มีแต่รุ่นน้อย
อืม เปิดก็เปิดได้อยู่ติบ่ได้จดลิขสิทธิ์ติสมมุติว่าเวลาอั่น
บ่ได้ได้บัดเพิ่นเจอเลยก็สิแต่สิเที่ยวทวนคืน
หึ บ่เราบ่ได้จดติ
ลิขสิทธิ์นะถ้าว่ามันมันแจ้งมาเฮาก็บ่อันนั้นดอกเพราะว่าลิขสิทธิ์เฮาเอง
บ่คันเจ้าบ่ได้จดมันก็บ่แจ้ง
เออ
มันต้อง
เพราะว่าเพลงเฮาน่ะอ่าเพราะว่าลิขสิทธิ์อยู่นำเพิ่นผู้ผู้เพิ่นตัดต่อ
ซื้อมาได้บ่
เออ เจ้าให้เพิ่นว่ะ
แม่นเพราะว่าเฮาให้เพิ่นดูแลให้ ถ้าว่าแจ้งมาถ้าว่าอันเฮาเฮาลืมกันน่ะบ่เป็นหยังหั้นนะแบบเฮาบ่ได้เอาลงหั้นเด้
เออ อืมๆๆๆโดย
ถ่ายได้ สมมุติว่าเพลงออกก็นั่งโปรโมตได้เด้อพี่น้องเด้
โดย
อ
คิดคิดว่าแบบอ่าถ่ายไปแล้วบางเทื่อมันสิแจ้งมานะมันก็ขึ้นกับเพลง
อ๋อ
เพลงบางเพลงคันเพิ่นบ่ได้จดเราก็เปิดได้
เพราะเพราะว่า ลิ
คันเพลงบางเพลงเพิ่นจดก็คือเราต้องได้
ลิลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ข้อยนะเพราะว่า เพิ่นแต่งให้หั้นนะเพิ่นแต่งให้แล้วอยู่ อ่า
เพิ่นแต่งแต่ว่าเราซื้อ
แม่น
มันก็เป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าแหละ
ลิขสิทธิ์ของข้อยแต่ว่าข้อยให้เพิ่นดูแลให้เรื่องลิขสิทธิ์น่ะเพิ่นว่าข้อยเป็นคนดูแล
โอ้ อ้าว คืออันใส่ดนตรีใส่หยังนี่เจ้าจ่ายเงินให้เพิ่นบ่
แม่น
เอาธรรมดามันก็เป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าแหละเพราะว่าเจ้าเสียเงินหมดเด้
อ่า
เจ้าเป็นเจ้าของเด้
เพราะเพราะเพราะว่าอัน คือเราบ่เป็นหั้นนะเราบ่เป็นแล้วแบบทุกอ้ย่างแบบเรื่องลิขสิทธิ์ต่าง
โอ
ๆ แบบมีหยังได้อยู่นำเพิ่นแบบว่าให้เพิ่นดูแลให้นำ
อืมๆๆๆ แต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์นี่ก็มันก็มีแบบคันสมมุติว่าเจ้าของลิขสิทธิ์บ่เรียกร้องมันก็บ่เป็นหยัง
แม่นแม่นบ่เป็นหยังพี่น้อง
โดย
ถ่ายถ่ายได้
โดย โดย
<laughs> นั่งโปรโมตให้ก็ได้เด้อแต่ว่าปล่อยแล้ว
เนาะ โดย <laughs> ก็ฝากติดตามเนาะผลงานใหม่ของ
โดยโดย
อ๋อ
ทางบ่าวพามีเพิ่นเพลงมักสาวรุ่นเอื้อยเนาะ
คอยคอยละมักจะฟังวิทยุคอยนะ
แม่นแม่น
คือหน่วยซ้ำไม่กระเฮิดคอยมักฟังฮะแต่กับคือ
อันนี้หั้นเพิ่นสิปล่อยใน YouTube จะไปฟังวิทยุมันก็บ่ได้ยิน
เอาวิทยุก็มี วิทยุก็มี
มี
บ่วิทยุก็ปล่อยมื้ออื่นนี่บ่
แม่น แม่นวิทยุก็มีอยู่สี่สถานี
โอ
ส้ถานีหนึ่งอยู่อ่าอุดมไชย
โอ้
อ่าสถานีสองอยู่อ่าสองคอน
โอ้ โดย
สถานีอ่าที่สามอยู่ไปเกาะฮาวานะอาจจะประซัก
จำปาสักบ่นครนครหลวงเด้
สถาสถา สถานีสี่อยู่สวรรค์เรายังบ่มี
ไป ไปสมบูรณ์ว่า
โอ้โดยโดย
<laughs> เลย
โดย
มีเบิดเด้อพี่น้องเด้อสองทางใดกะ
ติดตามเพิ่นได้เนาะทางอ่า
โดย
YouTube แล้วก็ทางวิทยุ
แม่นแม่น
มาบัดนี้เรามาเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้ ตอนนี้ต่อ ต่อรั้วสาวหล้าเพิ่นสิต่อรั้ว
ชื่อช่องบ่บ่แม่นชื่อช่องพี่น้องเอ้ยชื่อชื่อทีมงานสบายดีเด้อเบิดทุกคน
โอ้สบายดี
สบายด
หัวหน้าทีมเฮาอันนี้
ี
เดี๋ยวอะไร
มีอันสาวแสงน้องธงพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หลายคนอยู่
บ่บ่ได้ยินโซทิ่มแล้วย่างมาบอกไว้ว่าเขาสิทิ่มเพิ่น
ทีมงานโซทีม
ต่อต่อได้แล้วบ่สละ
แล้วมียังยังพันในต่อต่อเลย
เอากระถามกระถามเฉยๆ
จะสิตอบว่าจะเบิ่งสลากก่อนเลยว่าสิตอบเป็นบ่อะไร
เอาพอเห็นกับเจ้าจับหุ่มแล้วก็เอาเส้นหนึ่งริ้วๆๆเข้าแม่นบ่
อะไรหมูอยู่ใช่ปะหาให้ดูหมูอยู่ใช่ปะ
ฮะให้สิฮู้นำเจ้าอย่างใด
หมูอยู่ในน้อง
จะลงแน่ละคิดจ้ะเอ้าคิดว่านอนบ่ได้นอนซะอาจจะเฮ็ดแฮงเสียหลายเฮ็ดแฮงเสียหลายนี่ นี่
พี่น้องเนาะเราก็มีตั้งกล้องไว้ซะก่อน
สี่เนาะ สี่เนาะ สี่ธงเนาะ
เป็นยังไงเวลาได้อยู่บ่
ก็
อืมอืมอืม
จบคลิปแล้ว
สี่ธงเนาะ
เวลากำลังสานอยู่สานต่อ
จบคลิปแล้วสบายดีเนาะเนาะเนาะเห็นอยู่ปะ
เห็นอยู่
เห็นเห็น
สบายดี
หลายคนแค่นี้ ยังเมาเนี่ยนะ
อีฟเอฟ
บ่ละแมงเม่า
อืม
บ่เด้อบ่เป็นแมงเม่าเด้อ
เป็นยังจ้ะ
เป็นยังจ้ะเป็นเห็ดปวกบ่จ้ะ
บ่
ในปวกอะบ่เป็นหยัง
ซึ่งไม่ใช่
เป็นอึ่งบ่
ข่อยนี่ได้
โอเคได้กินแมงเม่า
ไม่ได้เรา
นี่ล่ะเป็นยังไงล่ะ
อึ้ง
เป็นอึ้ง
ฮะ แม่อึ่งเลยขอ
อึ้งแม่ไข่ป่ะวะ
แม่
เพิ่นว่าข่อยเป็นแม่ปวกบ่เป็นได้แม่ปวก
เอ้า
ขอยเป็นนางเอก
ฮะ
เป็นนางเอก
อืมไป
เออกินข้าว
เป็นนางเขาเป็นนางร้าย
เป็นนางเอก
นะ
เป็นโตอีสาน
แต่ละมื้อก็บ่ได้กินข้าว
ขอยเป็นนางเอกนะ
เอา
นางเอกบ่มีไผจ้างนั้น
จะเบิ่งหยัง
ใครประจางใครประจางเอาเอง
เนาะ
แม่งมึง
ใครว่ากีฬาเขาก็งามเอาเอง
แม่นบ่
เขามีเจ้าใครงามบ่
งามงามสวยสวย
แมงมัด
หานตราม
นะมันคล้ายๆมี
กล้าถามเนาะ
งามคนละแบบเนาะแสงเนาะ
เนาะ
งามมัด
งาม
เฮาบ่งามหน้าตาแต่เฮางามใจได้อล่ะ
มีเยอะมัดอยู่
เห็นบ่สาธุ
คนเฮาบ่จำเป็นต้องงามก็ได้ภายนอกนะ
ว่าซัน
เอางามภายในก็พอเนาะ
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
งามที่ใจไม่ใช่ใบหน้า เป็นเบิดทุกอย่าง
จิตใจ จิตใจหลางามอยู่แล้วหน้าก็ยังงามเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวจะปีนกลับคืนเด้อ เออ
ที่นี่ยังก็อึ้งเป็นใครอยู่ดิ
เอ้าเราว่ามาหน้าในงานจะปีนกลับคืนเด้อ
ตาเราเห็นเขียว
เออ
โอ้ยมันเอ้ย อย่าปีนกลับ
ระวังชะตาเขาเลย
อย่าปีนอย่าปีนกลับคืนเด้
โอ้ย
งามเลยล่ะ
เออบอกข่อยบ่งามมันก็ให้ <laughs> บ่ได้ขู่เชื่อเขาจะว่าข่อยบ่งามมันจะรอด
ไห้เนาะตรงนี้
ย่องให้เป็นได้เนาะล่ะเนาะให้ให้ให้กินดนๆเลย
แม่น บ่แล้ว
ตีนรุดเดี๋ยวดึงขึ้นเทิงๆเหรอ
จักแมตเลยล่ะความยาวนะ
เบิ่งคือได้แต่สิบปลายเมตรนี่เนาะฮอดซาวบ่
บ่บ่ฮอด
บ่ฮอดสามสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเออสิบเจ็ดเมตร
ความสูงมันเท่าไหร่นะเท่าไหร่
อืมแม่ห้าสิบ
สิบห้าเมตรนี่ที่สละ
แม่นห้าสิบความสูงนี่แม่นห้าสิบ
ตั้งกันแล้วกับหัว
เพราะว่าคันเฮาสิซื้อสูงก็งบเฮาบ่พอ
ของเขามัน
งบมันบ่พอก็ได้อยู่ซำนี้ค่ะ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยง่วงมันก็บ่เข้ารอดทอด
โอ้ยงอนบ่เขา
อันไหน
ข้ามบ่ได้ดอกไผกะ
อ๋อก็ต้องได้ฟัง
ความบ่ได้ดอก
คนก็ยังขวมไม่ได้
ฟังมันคือ
ตีนนี้อันนี้นี่
เพราะว่า คันเฮาไปซื้อนั่นบ่ได้เลย
เออไปแล้วจะก็คุดคุดขี้ดินถมให้แล้วนี่อันนี้นี่นะหุ่มมันนี่นะ
ดึงไปเลยบัดนี้
นะ
ดึงปะ
อย่าพาได้
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลย
ไปแล้วดึงดึงอีดึงนิ้วเขาไปพร้อมเห็นเลย
อ่า ว่าไไปเลยนะ
เบิ่งกล้องก่อนว่ามันเด้งละบ่ เที่ยวแต่เด้งแต่เด้งแต่เด้งอยู่ได้กล้องนี่ก็ได้
ปล่อยก่อนเนาะปล่อยแล้วกัน
บ่อยากพักปานใดแหละพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่แม่นมืออาชีพเนาะล่ะเนาะ
ปล่อยแล้วกัน นอนไปเลยนะเขาเป็นกิ่งมัน
ไปกะ
บ่เอาตัวก็ไม่
ช่วยกันพี่น้อง
นะ
หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
หัวเขาตัวนั้นก็เอา
ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วโจมไปทางหน้าคนนี้ตัวนั้นน่ะน้องทงตัวนั้นมันยากนะแบบหัวตัวนี้นั่นน่ะ
พอตีนะ อันเอา
มัน
เอาไปพุ่น
บุญ
มัน
บุญ
ทวีพอ
เรียกเอา
เอาไปทาง
ตีมาเนี่ย
ให้นางมันเรียกมันเรียกไปให้นางก็ต้องนั่ง
หน้าพุ่นลูก เอามาข้างหน้าพี่เลย
พอตีนะน่ะน่ะ
เอาโจมกลับไป
ทางหน้าหน้าสะบัดเออ
โจมกลับไปพูดตัวใน
ทางลุมบกบกก็คือ
เพราะว่าตอนนั้น
เออ
เก่าแล้ว
มันจะได้ไปต่อบอลนั่นน่ะ
เพราะว่าจะหน่อยอ้อมแล้วแล้วมันยากไหมนี่
มันจะต่อบอลนั่นนะฮะ
เอาจากแม่อีสั่งว่าทางไปมีอยู่พัดบ่ไป
ต่อบนประตูหัวเออป้าแหละ
ทางทางไปมีอยู่พัดบ่ไป โอ้ยนักเด้
เออนอนลงก่อนปล่อยลงก่อนแล้วก็
เวลาปกติเขาใส่เหล็กแสลงบ่
กิ้งไปน่ะนะ
บ่ได้เท้ามันสิฮัก
บ่ได้บ่มันอ่อนเนาะเสาอ่อน
ไปไปกิ้งกิ้ง
เนี่ยสำนีเขาจับที่มันสิฮักเลย เท้าค่ะ
มาที่เกษา
นะ อืม
มันร้อนมันร้อน ร้อน
ไม่นานเห็นก็หลายหลายเนาะ
ดึงอีกหน่อยหนึ่งบ่เบิ่มยังคือโต
มันก่อนนี้
เอาบ่ เอาบ่สิ
อ้าวลืมมันเลยตอบให้
โอ้ได้เนาะ กำลังว่าสิย่อ
หนอกมันแห้งมันรุดเด้
บ่ต้องเหยียบลงมาได้ละ
โอ้ย แรงเย็นเลยลูกพี่
เอาก่อนให้มัวก่อน
กล่องคอยหนาเวลาเต็มๆเลย
มันหักไหม
กล่องคอยหนาจะเต็มเต็มๆเลยว่ะ
อีนี่ละ
เออ
มันหักไหมมันหัก
พูดกันยังบ่นั่งเลยล่ะบ่เบิดเลย
น้องบุญทวีเพิ่นก็
สองก้อนนี้
กิ้ง
ไปพี่น้อง
กิ้งฮาว
ไทย
สบายดีเด้อป้าแซง
โดยสบายดี
สบายเด้อน้องมุทวี
มื้อนี้ทางลุงทุ่งก็อยู่อ่าดินของ
เอาเสีย เปลี่ยนกัน
บ่ฮู้ว่า กล้องมันสิบันทึกได้โดนบ่ได้เนาะตากแดด
มันฮ้อนเนาะ
แม่นของเฮาแล้วมันแบบอันนั้นหน่อยหนึง
เป็นคลิปบ่ได้พี่น้องเลยเพราะว่า
นี่ก็ทาง บ่าวเนี่ยเด้งอีกละ ทางบ่าวสมบัติเพิ่นกำลังตอกเนาะกับน้องพามีโดย อันเก่าหั่นแหละ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้อันทายว่าฮอดหันแล้วมันนั่นนั่นเด้
คนมารายงานสูงเพิ่น
โดย เนาะ ช่วยกันเฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะ
บ่ได้บ่ บ่ เป็นผู้บ่เท่าเคยเพิ่นว่าสิแหละเนาะ
อาชีพเพิ่นเด้
ผู้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เท่าผู้เคยเฮ็ดได้ อันนี้น่ะ มา กับตลาดแล้วก็พาเพิ่นพาพาเฮาเฮ็ดเนาะเฮาก็เลยว่า
ให้มัน มันจะมา
ยังยังก่อสั่นเนาะยังก่อสั่นอยู่ทางหน้าอีกก้อนหนึ่ง อาศัยเอาห่มอันนี้บังสิได้บ่น้อนี่เนาะ เอาห่มเสาไม้นี่บังเพราะว่าเพิ่นฮ้อนแล้วเพิ่นเด้งตลอด
ช้าจับกล้องให้ผมด้วย
ช่วยๆกัน
ร่วมด้วยช่วยกันมันถึงสำเร็จ งานอะไรถ้าไม่ร่วมด้วยช่วยกันมันไม่สำเร็จ ไปดูหนึ่งส่ง แสดงว่า เนาะแสดง มันแม่เต้งจ่อยได้ส่งมันยืดเลย เออ น้ำมือส่งมาให้ทีนะยังก็มันอายุเลย ลืมหูซิบ
แต่บ่แม่น
ได้เนี่ย ญาติเขานะฮะ บ่ไว้ก็ได้ ท่านบ่ได้ทำบ่ไว้ก็ได้
ว่าอันนี้ถึงตลาดถึงเสาน้ำบ่ถึงมัน
ไปเช้านั่นมัน เด็กสมองหัว
ขอโทษขอโทษเว้าบ่สุภาพ
จะเอิ้นอันใด เรามักแตงโมได้นั่น
มักแตงโมมักส้มโอ
ก็ได้
ฮะ เปลี่ยนเครื่องใหม่เขาเอาเงินมาจะใช้ มันไม่ใช่ถูกๆนะคะลูก
น้องทอง เอาส่วนตัวนั้นมาเนี่ยน้องทองส่วนตัวเออแกมากินค่ะพวกทำให้ดอกแกเอาแกมากินฟรี
ยกไปอีกก่อนเออมันมันยังหลายอยู่นะมีตีนมันนี่นะ
มันสิได้แพ้โลนแล้วมัน
มันถือกินเลย
นั่นแหละ
เฮียก็กินเนาะ
งานเมาได้ เอา เมากันเนาะ งานเมา
มื้อแลงไปงานเมาบ่
เขาเมาได้เป็นล้านเขาเมาได้เป็นแสน
มื้อนี้หันเฮาไปงานเมา งานเมาน่ะแล้วแล้วแล้วไปงานเมา
ใครที่เลี้ยง ขโมเลี้ยงบ่อย
สะโมมื้อแลงเรียงงานเมาบ่เออเว้าหยอกเพิ่นเนาะ
จำคุยเจ็บไปเลย ปากเบ้าไหลไอ้ห่าง ไปก็เฝ้าไปซา
ที่ร้องเพลง
ก็ต้องเว้า ทำอะไรครับคุณ ดอกล่า ถ้าอ้ายบ่ได้หากัน เขาบอกแล้วก็ได้มีคนห้องน้ำกัน
บ่อยากว่าหลายเจ็บคอบ่
หาเสียมาดูพี่น้อง หาเองเลยพี่น้องไอ้เมื่อย เขาหยอกเด้อพ่อพี่น้อง แก้มมีนี่แม่นบ่ เขาหยอกไอ้พ่อมีไอ้พ่อมีตัดให้น้องเนี่ยเด้อ
ตัดหยัง
เพราะว่าผมกินแหละ เบิ้งเด้งเราประทักโทรศัพท์ข่อยนี่
ตลาด คนที่กับที่พวกเนาะอันผู้ชายเล็กนี่ก็ได้
บนห่างทางพวก
เนาะ สะแสงเที่ยวจอบแต่โทรศัพท์เนาะเพราะว่า อากาศมันร้อนเพิ่นเด้งออกตลอด
เห็นแล้วเสียมน่ะ เย้
โอ้มีอันเดียวนี่นะ
มานี่ไหม
เมื่อกี้ในโต๊ะคุ้มมันนี่ เด้นี่ขอตอบ
โอ้ยยังหน่อยหนึ่งก็ล่ะ
เด้ตัวน่ะเด้
บ่จังหวะ ยังกระเทินนะนะ
บ่เฮาตีใส่หมดเลยได้เฮาตีทั้งทางประตูพร้อมรวมหมดน่ะเก้าสิบสามเมตร ติดน่ะมีเก้าสิบสองเมตร จะเท่าไหร่รวมใส่หมดเลย เป็นไง
สิมังมันฮีดมือ
ช้อนนับตัวน้องเลยช้อน
สิมัง
มากับใช้เวียกเลย
มาแล้วใส่ลูก
มาเลยใช้รถ
เนาะเที่ยวจอบแต่กล้องยันเพิ่นเด้งเนาะ โดย
มันหนักมวนไปเจ้าเด้ง
ก็เจ้าแหละนิวนิวเอลเด้งมาค่อยโทรศัพท์เด้งเด้ง
เออ
นี่เนาะ สาวฝนเพิ่นก็หากนมา สบายดีเด้อสาวฝน
ใจร้ายจ้า
พอดีแล้วพอดีมา
กูถือกล้องเลยเฮาก็ถือขักถือแน่ถือบ่ได้บอกยังเลย ทมเลยบ่สละ ฮะ ทมเลยบ่ ทมเลยแหละ
เอาจกเอาส่วนมาถมเลย
ยับลงแน่ล่ะ ยับลงบ่
เพิ่นผู้ดีเนาะคือสูงบ่ได้
เดี๋ยว
เลยเนาะ อันนี้กะ หัวของน้องโมเพิ่นเนาะกะ แอมแล้วแล้วมื้อนี้เนาะช่วยกันหลายผู้หลายคน สแสงก็สิไปซอกกินน้ำก่อนเนาะรู้สึกว่าคอแห้ง โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเนาะอยู่กลางแจ้งก็เที่ยวแต่เด้งอยู่ตลอดเนาะมันเก่าหลายแล้ว เพื่อสิได้คลิปหนึ่งหามอีลากอีเหลือสแสงก็ได้ เนาะอันนี้ก็ทางหน้าเนาะ ทางหน้า ก็เฮือนน้องโมเนาะกองไม้กองนี้ก็แม่นน้องธงกับน้องบุญทวีย้ายเมื่อวานนี้ อันน่ะ เพิ่นก็ได้เงินเนาะจากแม่ใจดี ให้เพิ่นค่าย้ายกองไม้กองนี้ ผู้ละหกแสนเนาะ สแสงก็เอามามอบให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้แสงสิไปกินน้ำก่อนเนาะ
เป็นว่า
นี่เนาะ
สลัด
สแสงสิเหยียบส้นนี่ให้ละทางนั้นละให้บ่าวสมบัติเพิ่นขึ้นเนาะโอเคโดย
แนวสลัด
เพิ่นตอก <laughs> ให้เพิ่นตอกอันสังกะสีปิดให้น้องโมเนาะ ว่าย่านฝนมันพะมาทางนี้แล้วมันสิเข้าไปนะ
ไม่ให้หรอก
เนาะได้อยู่บ่กระเดืองกระเดืองบ่ทางเอาแสงก็เหยียบส้นไม้นี่ให้เพิ่นเนาะแล้วก็ให้เพิ่นเป็นคนตีเพราะว่าเฮาบ่มีบ่มีตัวปีน โดย โอเคบ่อีกดอกหนึ่งบ่
เหยียบบ้าน เหยียบบ้าน
เดี๋ยว
เจ้า
เนาะ แสงก็เหยียบไว้คือเก่าเนาะอันนี้ เจ้ายับมาวางพี่อีกก็ได้นะ แม่นหยังล่ม
เล็กคุย
เล็กตะปูมันหมดแล้วเอาตัวนั้นตอกก็ได้ ตะปูใบหมดแล้ว ตอกแจพี่นะบ่าวสมบัติ อืม
ไปดี
มันเบี้ยวเราตอกเบื้องซ้าย <laughs> พี่เจ้าขึ้นไปเทิงพุ่นเลยแต่นั้นมาใส่กระยะหันจะใส่สองสามดอกแล้วคุณพี่มาใส่ส้นพี่ เออเบื้องบนน้องธงยืนพี่นะ ได้บ่เอาเข้าบนหูเก่ามันทันเด้
เอาลง ลุยสางครับ
เอาเข้าบนหูเก่ามันนะธงนายมันมีหูอย่างนะเออเออ โอเคยังอีกสิอีกหันอีกสองดอกแล้วก็พอดีละ มันมืดแล้วบ่ล่ะ
ตอกได้ยัง
นี่เนาะสองน้องอ้ายเพิ่นไอ้โทมันก็เสียสละเนาะเพราะว่ามันบ่มีอันเหยียบขึ้น ให้น้องเป็นคนตอกละอ้ายก็อยู่ทางลุ่ม บ่ได้ธรรมดาได้ลูกข่อยนะ
เห็นอยู่
เบิ่งมามามานี่แม่แสงที่ตอกมา
นี่นี่ตอกนี้
แจงกันต่อได้
มันข้าวสักไหนสักนึงแล้วกระทบลงมานี่นะเพราะว่ามันบ่มีหัวเกาะเดี๋ยวตัวนี้นะ
เออ
อืมโอเคละสำนี้อยู่ละ
เอานี่เรื่องคอเจ็บ
โดย แล้วแล้วเนาะอันนี้ก็ตอกอันกันฝนให้น้อง โดยเนาะตอนนี้สแสงก็พักกินน้ำเนาะเมื่อย โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเนี่ยเนาะถ่ายไปถ่ายมาหน่อยนึงแล้วก็มีแต่เด้งออกเด้งออกเนาะสแสงก็ได้คอยถ่ายไปเนาะเอาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยโดย มาฮอดตอนนี้ก็ทางสแสงก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนผู้ที่ว่าเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เนาะคลิปของสาวแสงแล้วก็เบิ่งคลิปของสาวแสงตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะสาวแสงก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะไปมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะมีแต่ความเจริญเจริญศรีวิไลเนาะทุกคนเนาะโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดี